สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะตำน้ำพริกปลาทูค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ตำแบบง่ายๆสบายๆทานได้อย่างรวดเร็วค่ะ เราไปพบวัตถุดิบกันเลยนะคะ คือวัตถุดิบนะคะ มีปลาทูที่แกะแล้ว หัวหอมกระเทียมพริก แล้วก็มะนาว ผักชีฝรั่งน้ำตาลและน้ำปลานะคะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ แล้วพอคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาลงไปตำนะคะ แล้วเราก็จะทอด เอ่อเอาเดี๋ยวเราค่อยเอาลงไปตำนะคะ แล้วเราไผ่นะคะ เอาปลาทูทอดสักนิด เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็เอาใส่ครกนะคะ จัดใส่ครก แล้วก็ตำค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเอาปลามาคั่วอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เราตำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาใส่มะนาวแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ หน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ นี่นะคะเราใส่มะนาวไป จนคิดว่าน่าจะพอแล้วเราก็ตำอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เข้ากัน พอคราวนี้เราก็เอาลงไปผัดได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวเอาลงไปในกระทะเลยค่ะ นี่นะคะ เราตำเรียบร้อย เราก็เอาลงไปคั่ว ในกระทะอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าปลาทูบางครั้ง เราไม่ได้ ไม่ได้ทอดนะคะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าเราทอดแล้วเราจะไม่คั่วก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บาง บางท่านก็จะใส่ น้ำมันลงไปด้วยนะคะ แต่ของเราไม่ใส่เพื่อ สุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็ ผัด เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ถ้าสมมุติเราชอบรสอย่างไร เราก็ปรุงอย่างนั้นนะคะ ค่ะ ค่ะ เราจะเอา เนี่ยค่ะ โรยหน้าก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนก็ได้ค่ะ เพื่อความหอมของ เอ่อ น้ำพริกนะคะ แล้วก็ไว้โรยหน้านิดนึงค่ะ นี่นะคะ เรา ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เราก็ จัดขึ้นตั้งโต๊ะนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำพริกปลาทูนะคะ ซึ่งตำแล้วก็เอามาผัดทำกันแบบง่ายๆสบายๆค่ะ ทานกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ